อันนี้จะเป็นแบบนึ่งเป็นแบบนึ่ง ควันโกโก้เลยนี่เป็นแบบนึ่ง สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับ นี่มากับใครบ้างวันนี้ พี่โดสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับยัง สวัสดีครับยังมา
สวัสดีครับยังสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ปกติจะต้องหมุนกล้องไปด้านหลังนะวันนี้ไม่หมุน วันนี้พ่อลูก ลุยกันสองคนครับ วันนี้วันพฤหัสนะฮะวันทำงานแต่ว่า ผมกำลังจะเดินทางไปต่างจังหวัด เราจะไปที่ไหนพี่โด
ไหน
ไปไหน
ไปดูตมา
ไปไหน ไปอะไร
ไปดูตมาคุมมัว ดูแข็งเลย
ที่ไหน
ที่หมดเหล็ก
ที่มวกเหล็ก ไปประชุมอะไร
ทำไม
ประชุมอะไร
ทำไมทำไม
รู้ไหมจะไปไหนเนี่ยรู้ยัง ประชุมอะไรครับ ประชุมอะไร
ประชุมอะไร
ก็ไปประชุม สมาคมกีฬาแห่งหนึ่งนะครับแต่ว่า
กีฬา
สถานที่ประชุม แล้วก็ประชุมเสร็จก็จะมีการจัดเลี้ยงแสดงความยินดี ในตอนเย็น เราจะไปกันที่มวกเหล็ก แต่ว่าขับรถออกมาเนี่ย เดี๋ยวต้องหาอะไรรับประทานก่อน คาดว่าเดี๋ยวไปหาร้านอาหารเช้า อร่อยอร่อย มาให้เพื่อนๆดูกันว่า ตอนนี้ มีอะไรแปลกใหม่นะครับ ติดตามกันไปรถจะเริ่มติดแล้ว เพื่อนๆครับเรามาถึงที่หมายแล้วครับ ที่หมายก็คือเราจะหาอาหารเช้ากินก่อนเดินทางไกลอยู่ในปั๊มเอสโซฮะเอสโซถนนกาญจนาภิเษก ถ่ายเพื่อนๆจะได้คุ้นๆตา แถวๆตรงนี้เขาเรียกแขวงบางระมาดเนาะ แขวงบางระมาด กาญจนาภิเษกผมกำลังจะไปกินนี่ครับ ร้านนี้ ยา คุนคายา โทส อาหารเช้าเห็นเขาว่า มาจากเป็นสไตล์อาหารเช้าของ สิงคโปร์ น้องแดงจอดเป็นที่เรียบร้อยเดินไปล้างไม้ล้างมือเข้าห้องน้ำฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดู ยา คุนคยา กันว่าอาหารเช้า ของชาวสิงคโปร์ เขากินอะไรกัน โดมา ดีครับไม่มีคน เข้าร้านเลย โดจะนั่งตรงไหนโดนั่งนู่นโดนั่งนู่น นั่งนู่นนั่งนี่กันดีกว่า นั่งตรงนี้ ก็มีภาพ ฝาผนังบ่งบอกเลยสิงคโปร์แน่นอน จะมาดูว่าสั่งอะไรทานดี สายอาหารเช้า นี่ฮะ เพื่อนๆจะ แคปหน้าจอดูเมนูเนาะ ผมสั่งอันนี้ เซต A เซต A ที่เขาเป็น toast มีไข่ มีชา แล้วก็มี คยากับเนย butter เซต A แล้วก็ มาสั่งอันนี้ฮะ ชุดนี้ อีกชุดหนึ่งไปลองชิม แต่ว่าอันนี้ผมเปลี่ยนเป็นกาแฟแล้วเขามีไข่ด้วย2 เซต330 บาทฮะ แต่เขาก็ยังมีนอกจากขนมปังเขายังมีเป็นเมนู อาหารจานเดียว ด้วยนะครับเพื่อนๆดูตรงนี้น่าจะชัดเจนกว่าเมื่อกี้มันย้อนแสง เป็นเมนูอาหารจานเดียว เดี๋ยว ไม่มีท้องใส่อ่ะเดี๋ยววันหลังมากับครูตั๊กจะพาเขามาชิม พวกเมนู แบบนี้เนาะ สไตล์สิงคโปร์ ของฝาก คำว่าคายาหมายถึงสังขยาหรือเปล่า เดี๋ยวชิมอร่อยเดี๋ยวจะ ซื้อไป มันจะคือสังขยาทาขนมปังหรือเปล่า แต่เขามีขนมอย่างนี้ด้วยนะฮะ เคยไปกินที่ไหนนะคลับคล้ายคลับคา เคยไปกินที่ร้านกาแฟร้านหนึ่งอะ ขนมอย่างเงี้ยเขาเรียกขนมอะไรไม่รู้แต่นี่เขาเรียกว่าคายาวาฟเฟอร์ ไม่มีลูกค้าอื่นแล้วครับผมก็เก็บภาพบรรยากาศ ในร้าน ให้เพื่อนๆเห็นนะครับ ครับ <coughs> บรรยากาศ มาเช้าๆก็ไม่ค่อยมีคนนะ มาแล้วครับมาแล้วครับ วันนี้เรามากินแบบเป็นอาหารเช้า ชาร้อนของพี่โดโดโอเคไหม ชอบไหม ชาร้อนนี่ฮะ ชาร้อน ไปตรงนู้น ร้านนี้ผม กาแฟร้อนนี่ นี่ แล้วก็ เอาไข่ลวกไป
ลงไป
ไข่ลวกน่ากินไหมครับเพื่อนๆไข่ลวก ไข่ลวก
ไอ้รั่ว
โอ้ นี่และนี่ก็เป็นโทสต์ของเขา
รถ
นี่ น่าจะ แบ่งกันเนาะ เดี๋ยวมีอีกอย่างหนึ่ง กระดาษ มา ฝากด้วยครับนี่
เอ
และในนี้อันนี้เป็นแบบ
อ๋อ
ปิ้งใช่ไหม กระโดดกระเถิบมา
เดี๋ยวมา
อันนี้แบบปิ้งอันนี้จะเป็นแบบนึ่งเป็นแบบนึ่ง
จ้ะ
วันโกโก้เลยนี่เป็นแบบนึ่ง
ไร นะ
เอามาปิดแบบนึ่งไว้ก่อน
เป็นไร
เดี๋ยวมันไม่ร้อน อ่ะมา
เป็นไร
เอาไหม พ่อปรุงให้นะ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้อันนี้ ซีอิ๊วหวาน
มีหวาน
ใส่นี่นะ โอเคไหม
นะ นะครับ
โอ้
ไม่เป็นไรมาก
นี่ พริกไทย พริกไทย นี่
ไทย
พริกไทย
มา
โอเคไหม ในนี้นี่เขามีเนยครับ เป็นแบบสังขยาแล้วก็ เขาเรียกขยา <laughs> เราก็เรียกสังขยาและเนยอ่ะฟิโรถือไว้นี่ทำอย่างพ่อนี่ นี่ทำอย่างนี้
แบบนี้ตัดซ้ำ
ครับนี้ ดูพ่อ เอาจิ้มนะ จิ้ม
อืม
หวานหวานแหละ หวานหวานเหมือนสังขยาเราแหละ หวานหวานหอมหอม แต่ว่า เขาไม่หวานมัน เค็ม กลมกล่อมเหมือนสังขยาไทยนะ แต่ว่ามาเจอกันเนยแล้วก็ กลมกล่อมขึ้น แล้วกินเปล่าๆก่อน ขนมปังกรอบ กรอบ เพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียง พ่อจิ้มให้ดูด้วยเอาเทเลยให้อย่าให้เลอะเสื้อ อย่าให้เลอะ ก็อร่อยดีครับ
เดี๋ยว
เป็นอาหารเช้าไปอีกสไตล์นึง ลูกค้าเริ่มมาเรื่อยๆนะ
อืมอืม
เอาไหม อันนี้ของพ่อไม่ใช่เหรอเอาอีกไหม
ครับ อืมอืม
นี่หมดไป เราจะมา ลุยเจ้าอันนี้ต่อ ไข่ลวก เอามาเปิดอันนี้ เปิดประอบนี่
แล้วต้องไปละ
ชิมสิ หอมนะแต่หอมอันนี้ใบอะไรอะ ใบเตย
ครับ
ไม่กินเหรอไม่ชอบเหรอ ไม่ work กับพี่โดโด้ แต่โดยปกติพี่โดโด้ก็ไม่กินขนมปังสังขยาอยู่แล้วครับ เอาอย่างอื่นไหมล่ะเอาอะไรอีกไหมเดี๋ยวพ่อไปสั่งให้อีกเอาไหม
ครับ
น้องสั่งเพิ่ม ไอ้ ครับ เป็นแครกเกอร์เนี่ยฮะ ทานนี่
แครกเกอร์50 บาทค่ะ ได้ไหมคะ นั่งรอสักครู่นะคะ
สั่ง เป็นแครกเกอร์ให้พี่โดโด้ฮะ
ดูตาบวม
สั่งเป็นแครกเกอร์ให้พี่โดโด้ ไม่ลองชิมเหรอ อ่ะชิม ขนมปังสังขยา
ปังขยะ
เดี๋ยวเรากินแครกเกอร์นะ
เตอร์นะ เตอร์นะ
เดี๋ยวรอกินแครกเกอร์
thai food เตอร์นะ
แครกเกอร์
เตอร์
ชนแก้วหน่อย
ชนแก้วหน่อย ชนแก้ว
นั่งตัวตรง
หนังตรง
มันหวานไหม แข็ง
บ่อย
คนดิ
ปากกา
นุ่มฮะขนมปังนุ่ม
อันนี้ได้ไหม
อร่อยไหมล่ะพี่โร
นะครับ
อร่อยไหม
นะครับ
เดี๋ยวรอแครกเกอร์นะ ให้มาดู ใกล้ๆ ให้มาดูใกล้ๆพูดถึงดูใกล้ดูไกลตั้งกล้องไม่ตั้งกล้องนี่ ก็มี FC หลายหลายความคิดเห็นนะฮะ บางทีผมตั้งกล้องก็บอกว่าไม่ได้โฟกัสอาหาร ที่เอาหยิบกล้องมาแบบนี้ โฟกัสอาหาร
บัก
ก็บอกว่า กินไม่ถนัดเอากล้องไปตั้งเถอะ <coughs> ก็
นะ
หลายๆ <coughs> หลายๆแบบรวมกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆ ถ้าตั้งกล้องก็ไม่ได้โฟกัสอาหารเนาะ โฟกัสอาหารก็ไม่ได้ตั้งกล้องวันนี้ก็ทดลองดูทั้ง ตั้งกล้องทั้งโฟกัสอาหาร
ถูกไหม
กินอาหารสิงคโปร์โดพูดภาษาจีนเลยเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ เมื่อกี้พูดภาษาจีนเลยนะ หนีอะไร
นี่ฮาว
หนีห่าวภาษาจีนเหรอ
ภาษาจีน ภาษาจีน ภาษาจีน
ภาษาจีน สวัสดีพูดว่าอะไรหนีอะไร
นี่ฮาว
นี่มาแล้ว ดูในภาพเอามาดูของจริงก็แครกเกอร์ธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะครับ
ไม่เบรก ธรรมดาเคาน์เตอร์
ไหนดูสิ เปิดดูเปิดดูไหนเปิด
เปิดดู
เนี่ยเปิดซิเปิด แครกเกอร์
วาง
ยูโดเขาไม่กินที่เป็น นิ่มๆสังขยาก็สั่งแครกเกอร์ให้กินนั่งตัวตรง
ตั้งตรง
เดี๋ยวไม่หล่อ เป็นไงกินแครกเกอร์ พ่อก็กินอันนี้ พอมันไม่ค่อยร้อนมันติด ใบเตยติดมาด้วย
เอาอย่างมา ไม่
ชอบไหมล่ะ
ครับ
ฝืดคออ่ะ
โบโบ
ถ้าฝืดคอจิบน้ำหน่อย <laughs> ดีอ่ะสร้างสรรค์ เพื่อนๆจะสังเกตผมจะดีใจนะถ้าเกิดเขาทำอะไร ที่เขาคิดเองเนาะ เพราะว่า แสดงว่ามีพัฒนาการที่ดีขึ้นฮะสำหรับโดโด้ เพราะส่วนใหญ่บางทีก็จะรอฟังคำสั่ง ทีเขาก็จะหยุด นิ่ง ไม่ทำอะไร จะดำเนินชีวิตด้วยความจำ แต่ถ้าเกิดเขามีพัฒนาการที่ว่าคิดที่จะทำอะไรเองขึ้นมาได้เนี่ย ใช้วิจารณญาณเองได้ก็นับว่าเป็นความก้าวหน้า จากการฝึกฝน ก็ เมื่อกี้ผมนั่งมุมนู้นแต่ว่า พอตั้งกล้องแล้วมันมืดฮะ เหมือนกล้องมันย้อนแสงก็มืด ก็เลยฮะมามุมนี้ แต่ว่าภาพเขาสวยนะ ภาพวาดศิลปะวาดภาพสื่อให้เห็นเลยว่า เป็นประเทศสิงคโปร์ฮะ อ่ะไปแล้วกินให้หมด โลกหมดยังหมดแล้ว
ครับ
ก็คงเท่านี้นะครับเพื่อนๆครับ ถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์
จบแล้วมาเนี่ย
ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะคร
สวัสดีครัับ
บ เจอกันคลิปต่อไปคร
ไปครับ
ับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อโดไปไหน
คือนาเมตอน
น้ำอเมซอนก็เพิ่งกินไปหยกๆไปเดี๋ยวเดินทางไปเรื่อยๆแล้วก็ไปซื้อนะ
เดี๋ยวยก
เอาไปขึ้นรถโดสายด้วยสายด้วยสายด้วย หนีห่าว
นี่ข่าว
ไป ครับ